อนุโมทนาบุญครั้งใดแล้วก็เก็บหัวเก็บหัวคิว <laughs> หัวคิว หัวคิวของการมุทิตายินดีเมื่อผู้อื่นทำความดี อานิสงส์หนึ่งส่งผลให้ มีมิตร มีบริวารที่ดีมีน้ำใจ ไม่คิดอิจฉาริษยาเรา สอง ยินดีเมื่อผู้อื่นทำความดี ช่วยลดละ ความอิจฉาริษยา ในใจของเรา ให้เบาบาง บุคคลผู้ มุทิตายินดีเมื่อผู้อื่น คิดดีพูดดีทำดีทีที ก็จะเป็นผู้ มีจิต ที่มีตบะ และ ปัญญาญาณ มอง มองได้กว้างไกล ไปได้หลายมิติ แม้คนที่อยากได้ตาที่สาม ก็ต้องฝึกตัวนี้ให้ทีๆ คือยินดีเมื่อผู้อื่นคิดดี ยินดีเมื่อผู้อื่นพูดดี ยินดีเมื่อผู้อื่นลงมือทำดี ส่งผลให้เกิด ปัญญาญาณโดยง่าย และตาที่สามเป็นของเล่น ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสทิพย์ หูทิพย์ตาทิพย์พวกนี้เป็นของเล่น ไม่ได้ยาก ถ้าลูกฝึกให้เป็นวสี ไม่ได้พูดเพื่อจะหลอกล่อให้เกิดความอยาก แต่พูดให้เห็นและรู้ว่าทำเหตุอย่างไร ย่อมได้รับผลอย่างนั้น ไม่มีใคร ได้อะไรมา ฟรีๆ หรือ ได้อะไรมาแบบโดยไม่ลงมือทำเลย